ตอนนี้เรากำลังจะลงไปห้วยตึงเท่า <laughs> สังเกตได้จากสภาพทาง มาถือว่าได้มาออกกำลังกายไปในตัว
ออกกำลังกายเลยวะ
<laughs> เด้งดึงดึงดึงไงพลอย อากาศเย็นมากที่นี่
ถ่ายให้ดูที่บูกเลย
<laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่ากล่องสั่น
โอ้ยมีรถด้วย
เย้มีรถมาแล้วเรา ไม่ต้องแปลกใจกล้องสั่นเพราะทางมันไม่ดี คุณพลอยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกปวดไหล่มากเลยค่ะ
<laughs> หน้าอกที่เจ็บคือลืมเจ็บไปแล้วใช่ไหมนี่
มีมันเกร็ง
<laughs> ดูทางข้างหลัง นี่มันธรรมชาติในเชียงใหม่ นี่สีพันสีดินใช่
ดูทางเลือกมากเลยเนาะ
เลื่อมปนขรุขระ
ถ่ายนานเดี๋ยวนี้นะโอ้อัพโหลดเฟซบุ๊กได้นะ
เอาจริงดิ
เออ
เอาพอละหยุดงั้นก็จบแค่นี้เพราะระหว่างทางก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ใครสนใจมาเที่ยวก็ขับรถแว้นๆมาได้ ปึ๊บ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  บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่เห็นหัวหรอก